ติดตามประเด็นการเมืองต้องติดตามทั้งสองทางเลยก็คือการชุมนุมของกลุ่มคณะราษฎรนะฮะซึ่งก็มีการเคลื่อนย้ายขึ้นขบวนกันไปที่สถานทูตเยอรมันนะฮะเดี๋ยวเรามีรายงานสดจากที่นั่นด้วยตอนนี้กำลังเดินแล้วก็ขึ้นขบวนกันอยู่นะฮะส่วนอีกจุดหนึ่งเนี่ยก็คือที่อาคารรัฐสภา
ค่ะ ค่ะ
วันนี้วันแรกนะฮะของการประชุมร่วมรัฐสภาสมัยวิสามัญนะฮะเกี่ยวกับการแก้ปัญหาประเทศ ซึ่งวันนี้ก็มีการอภิปรายกันในหลายแง่มุมหลายประเด็นหลายมุมมองเลยนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามบรรยากาศสดที่อาคารรัฐสภาก่อนเลยนะฮะผู้สื่อข่าวของเราอยู่ที่นั่นคุณยุวธิดาภูคำนวณครับเชิญครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะมาติดตามบรรยากาศที่รัฐสภานะคะตลอดทั้งวันที่ผ่านมาการประชุมร่วมรัฐสภาสมัยวิสามัญเพื่อพิจารณาหาทางออกแก้ไขปัญหาสถานการณ์ประเทศในขณะนี้ค่ะก็มีฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันขึ้นอภิปรายซึ่งนายกรัฐมนตรีเองยืนยันในที่ประชุมรัฐสภาค่ะว่าพร้อมที่จะสนับสนุนการแก้ไขรัฐธรรมนูญขณะที่การอภิปรายในวันนี้ผ่านไปแล้วกว่า9ชั่วโมงค่ะสมาชิกก็ยังคงอภิปรายอยู่ในกรอบที่กำหนดค่ะ การอภิปรายวาระประชุมรัฐสภาสมัยวิสามัญยังคงดำเนินการไปอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะว่าด้วย3หัวข้อ3ยติที่จะมีการถกเถียงกันก็คือคณะรัฐมนตรีเสนอให้มีเนื้อหาว่าด้วยการชุมนุมต่อเนื่องในสถานการณ์โควิด -19 ฝ่ายสาธารณสุขกังวลว่าจะเกิดโรคระบาดได้ง่ายค่ะกระทบต่อการยับยั้งโรคและความเชื่อมั่นของคนที่จะเดินทางเข้ามาในประเทศการชุมนุมในวันที่ 14 ตุลาคมผู้ชุมนุมบางส่วนขวางขบวนเสด็จและการขอคืนพื้นที่ชุมนุมในวันที่ 16 ตุลาคมที่มีการทำลายพระบรมฉายาลักษณ์อันเป็นทรัพย์สินทางราชการรัฐบาลวิตกว่าจะมีบางฝ่ายแอบแฝงเข้าไปในที่ชุมนุมฉวยโอกาสใช้อาวุธสร้างความปั่นป่วนจนอาจจะกลายเป็นการจราจลได้ค่ะซึ่งฝ่ายค้านและรัฐบาลต่างอภิปรายสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันโดยฝ่ายค้านอย่างนายชวริตวิชยสุทธิ์ค่ะจากพรรคเพื่อไทยก็ระบุว่ายติ3ประเด็นที่รัฐบาลเสนอมาเช่นปัญหาการขัดขวางขบวนเสด็จส่วนตัวไม่เห็นด้วยที่จะนำเรื่องดังกล่าวมาหารือในที่ประชุมวันนี้ค่ะด้านนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์จากพรรคประชาธิปัตย์ยืนยันการเปิดสมัยวิสามัญครั้งนี้มุ่งการแก้ไขปัญหาต่อสถานการณ์ที่มีอยู่ซึ่งจุดเริ่มต้นอาจจะเป็นเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยเฉพาะมาตรา 256 ให้มีการตั้งสสรที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนและสิ่งสำคัญทุกฝ่ายจะต้องช่วยกันลดเงื่อนไขที่เป็นเงื่อนปมแห่งความขัดแย้งทุกฝ่ายจะต้องช่วยกันพักฟื้นออกจากกองไฟให้ลุกลามเพิ่มเติมต่อไปนะคะโดยไม่จำเป็นที่จะต้องทำให้ไฟลุกลามไปด้วยพร้อมกันนี้ได้เสนอให้มีกรรมาธิการขึ้นมา1ชุดที่มีทุกฝ่ายอันรวมไปถึงทั้งฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับการชุมนุมฝ่ายที่เห็นต่างกับผู้ชุมนุมเพื่อแสวงหาทางออกที่เป็นรูปธรรมให้กับประเทศค่ะ
ผมเชื่อว่าสิ่งที่ประชาชนอยากเห็น ในการประชุมตลอด2 วัน คือวันนี้กับวันพรุ่งนี้นั้น ประชาชนต้องการเห็นการอภิปรายที่สร้างสรรค์ ด้วยเหตุด้วยผล ด้วยความจริงใจและที่สำคัญ เหมือนกับที่ท่านประธานรัฐสภาได้ กล่าวไว้ก่อนหน้านั้นคือต้องเป็นการอภิปรายที่ไม่ซ้ำเติมสถานการณ์
ต่อกันที่นายสมชายแสวงการสมาชิกวุฒิสภาค่ะระบุว่าปัญหาความขัดแย้งในชาติบ้านเมืองเป็นปัญหาที่สืบเนื่องมาอย่างยาวนานแม้ในปัจจุบันก็ยังคงวนกลับมาที่เดิมจึงเป็นเรื่องที่ดีที่สภานำปัญหาเหล่านี้มาหาทางออกร่วมกันแม้ไม่ใช่การแก้ปัญหาทั้งหมดแต่ก็เป็นจุดเริ่มต้นในการแก้ไขทั้งนี้สำหรับประเด็นการขวางขบวนเสด็จไม่ควรที่จะเกิดขึ้นอีกในอนาคตซึ่งผู้ที่ละเลยหน้าที่ก็ได้รับโทษตามกฎหมายไปแล้วค่ะ
ผมจะพยายามพูดอยู่ในข้อบังคับที่ไม่กระทบกระเทือนและพาดพิง แต่ต้องเรียนว่า ถ้าท่านให้นายกรัฐมนตรีลาออกขณะนี้เนี่ย ก็ยังกลับไปเรื่องเดิมครับ คือวันนี้แคนดิเดตก็ยังเป็นชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจากพรรคพปชร เป็นชื่อคุณอนุทินจากพรรคภูมิใจไทย เป็นชื่อ คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์คุณชัชชาติสิทธิพันธ์คุณชัยเกษมนิติสิริจากพรรคเพื่อไทย เป็นชื่อท่านพลตำรวจเอกเสรีเตมีเวชจากพรรค เสรีรวมไทย เป็นชื่อคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะจากพรรคประชาธิปัตย์รัฐธรรมนูญยังเขียนไว้อย่างนี้ ตราบใดก็ตามถ้าลาออกอย่างเดียวไม่ได้แก้ปัญหาครับ ส่วนที่สองถ้ายุบสภา ก็เป็นความเห็นต่างส่วนหนึ่งนะครับในการคืนอำนาจประชาชน แต่ถามว่าเราได้อะไรครับ ก็กลับมาเลือกตั้งแล้วก็ ท่านสสก็อาจจะหมดไปแต่สวก็ยังอยู่ในสภา กลับมาก็ต้องใช้รัฐธรรมนูญฉบับเดิมครับ ทางออกปัญหาก็อาจจะเหมือนเดิมหรือรุนแรงขึ้นหรือเบาลงผมไม่ทราบ แต่ผมก็กราบเรียนว่าเรื่องนี้จะต้องไปพูดกันในวาระของรัฐธรรมนูญ
จากนั้นนายกรัฐมนตรีได้ชี้แจงต่อที่ประชุมถึงการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่หลายฝ่ายกังวลและถกเถียงกันค่ะว่าก่อนหน้านั้นรัฐบาลได้เรียกหารือกับพรรคร่วมรัฐบาลมาโดยตลอดและสอบถามถึงแนวทางที่จะเดินหน้าว่าควรที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญอย่างไรค่ะ
แล้วก็ได้แจ้งให้ครม.ทราบแล้ว ในเดือนพฤศจิกายนนี้สภาก็จะพิจารณารัฐธรรมนูญน่าจะเสร็จในวาระที่ 1 2 3 ในธันวาคมนะครับโดยประมาณ แต่ก็ยังคงประกาศใช้ไม่ได้เพราะต้องรอทำประชามติก่อนโดยสัปดาห์หน้านั้น รัฐบาลจะเสนอพรบประชามติเข้าสภาถ้าพรบเสร็จเมื่อใดก็ต้องไปทำประชามติกันนะครับเมื่อนั้นอันนี้แสดงเห็นว่าผมก็ให้ความสนับสนุนในเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับแจ้งเพื่อทราบครับขอบคุณครับ
อย่างไรก็ตามตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะก็ได้มีเครือข่ายกองทัพประชาชนปกป้องสถาบันยื่นหนังสือต่อประธานรัฐสภาคัดค้านการตั้งคณะกรรมาธิการปฏิรูปสถาบันจากนั้นก็ได้ปักหลักอยู่บริเวณหน้ารัฐสภาได้มีกำหนดการเดินทางไปที่สถานทูตเยอรมันเพื่อที่จะชี้แจงสถานการณ์ประเทศในขณะนี้เพื่อสร้างให้เกิดความเข้าใจของทุกฝ่ายค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะการประชุมร่วมรัฐสภาสมัยวิสามัญเพื่อแก้ไขปัญหาประเทศในขณะนี้จะยาวไปจนถึงเวลา 23 นาฬิกาค่ะซึ่งวันนี้ก็ถือว่าไม่เข้มข้นเท่าที่ควรนะคะต้องจับตาดูในวันพรุ่งนี้ที่จะเริ่มต้นในเวลา 9:30 น.ว่าจะมีการอภิปรายอย่างไรบ้างนี่คือบรรยากาศล่าสุดที่เกิดขึ้นที่รัฐสภาค่ะ